ขอเตี๋ยวบ้านปันอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับได้ใช้แล้วโอ้โหอีกนิดเดียวไม่พายซะแล้วขี้เกียจเหมือนตอนเรียนเลยโอ้โห เข้าเส้นชัย สายบีครับเดี๋ยวสายเอพายเข้าเทียบตาครับสายบีเตรียมลง
เป็นระดับชนะไหมครับพิพาทโอดหน่อย
ให้เรือข้างๆเข้าได้ง่ายๆหน่อยนะ
ครับเรียนเชิญทีมเปี่ยมแพร ร่องน้ำแดงเป็นศิษย์อาจารย์แจ้ครับและร่องน้ำน้ำเงินนั้นเป็น ศิษย์เปี่ยมแพรเข้าประกวด ใครจะอัดฉีดได้เลยนะอัดฉีดคุณครูที่ปรึกษาอัดฉีดได้นะครับมา
เปี่ยมแพนะครับล่องน้ำแดงศิษย์พระอาจารย์แจ้นะครับวังน้อยประชาสรรค์โอ้โห
พ่อครับการจัดงานนี้จัดเพื่ออะไรบ้างฮะ
อันนี้เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับ
มาไกลซะด้วย
เสร็จแล้วก็คือช่วงนี้บางบานโดนน้ำท่วมมาเยอะ
มาจากวังน้อย เดี๋ยวจะไป รดน้ำมนต์ต่อนะครับ
เราเป็นการคลายความเครียดให้กับนักเรียนเราเพราะนักเรียนเราเนี่ย
99 ตับ
100%
เมื่อกี้แพ้ดวงไปนิดเดียวครับเสี่ยวบ้านปั่น
โดนน้ำท่วมทั้งหมด ปรากฏว่าพอเปิดมามันเป็น
ข้ามโล่ไปฝั่งโน้นเรื่อยเลยอ่ะ
วันลอยกระทงพอดี เราก็ขออนุญาตอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยแล้วก็คลายความตึงเครียดให้กับนักเรียนด้วยหลังที่ประสบอุทกภัยครับผม
บิดขวาบิดขวาอย่างเดียวเลย
โอ้ทั้งหมดกี่คู่ฮะ
ขณะนี
อะไรนะครับ
้
ทั้งหมดกี่คู่ครับ
ตอนนี้มีประมาณ
เรือกำลังที่ทุ่น
ม.ต้นเนี่ยมี 8 ทีมที่ส่งเข้าแข่งขัน แล้วม.ปลายอีก 8 ทีมที่ส่งเข้าแข่งขันนะครับ
การแข่งนี้ใช้เรือของชาวบ้านหรือนักเรียนฮะ
ขณะนี้เรือล่องน้ำ
เรือของชาวบ้านครับผม เรือของชาวบ้าน แล้วก็มีเรือโรงเรียนลำหนึ่ง
ถือว่าผ่านบักซ้อมมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
เรือโรงเรียนลำหนึ่งแล้วก็เรือวัดลำหนึ่งเลยครับ
วันนี้บอกชนะแน่นอน
อย่างภาพที่เห็นเนี่ยแหละครับ เราก็มาให้สนุกสนานเด็กเขาจะชอบ เพราะวิถีชีวิตเขาพายเรือเป็นอยู่แล้ว
แต่ยังพายเข้าล่องน้ำไม่ได้เลยตอนนี้
และจากน้ำท่วมเด็กเขาจะได้สบายใจเรื่องบ้านน้ำท่วมด้วยเหรอ
ศิษย์อาจารย์แจ้ล่องน้ำแดงอ่ะ
ใช่ใช่คลายความเครียดให้เขาด้วยครับ
ครับ
คลายความตึงเครียดให้เขาด้วย เขาก็จะได้มี
ส่วนเปี่ยมแพยังหาล่องน้ำไม่เจอ
กำลังใจในการเรียนการสอนต่อไปอะครับ
อืมโอเคตอนนี้
ครับ
ล่องน้ำอยู่ทางโน้นลูก
ทุกปีที่แล้วทำแบบนี้ไหมฮะ
ปีที่แล้วเราไม่มีเวลาทำเราเจอปัญหาโควิด
โควิด
เราก็ต้องจัดการเรียนการสอน
หาล่องไม่เจอ
แล้วพอน้ำท่วมเสร็จเราก็ต้องรีบจัดการการสอน แต่ช่วงนี้
ขณะนี้เรือสอง
เราถนัดเรื่องออนไลน์แล้วไงครับ
ลำแรกที่ดับทุ่นในขณะนี้
เราก็ใช้ออนไลน์ด้วยพอเปิดมาเราก็สามารถเรียนต่อ เวลาเรียนก็พอครับ พอที่จะดำเนินการ เราก็เลยขออนุญาตจัดคลายความเครียดให้นิดนึง
ทีมศิษย์อาจารย์ตีนะครับรอฝั่ง
อยากให้เด็กมีความสุข
ใช่ใช่ความสุขเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับนักเรียน
โน้นด้วยนะครับเดี๋ยวพายโชว์ทีม
จะได้ตั้งใจเรียนครับผม
โอเคครับ
หลัง
เขาจัดอย่างนี้ดีไหมลูก
ดีค่ะ
ดียังไงลูก
สนุกค่ะ
อบนะ
ชอบค่ะ
ทำไมเขาถึงจัดให้เรา
ก็เพราะว่ามีสถานการณ์น้ำท่วม ถึงได้จัด
เพราะว่าต้องคือลองน้ำนี้
ยังไง นักกีฬาเนี่ยจะ
เสียผ่านพายมาคนเดียวเลยก็ได้นะครับ
คือถ้าสู้ไม่ได้อย่าทิ้งนะครับต้องจ้ำโชว์หนึ่งรอบ
เดี๋ยววลินทร์ไปขึ้นทางนู้นครับ มาเดินมาฝั่งห้องน้ำชาย
จะจ้ำโชว์นะครับ
เดี๋ยวศิษย์วลินทร์เจอกับสองล้อซิ่งก่อนครับเดี๋ยวศิษย์อาจารย์ตีจะตั้มโชว์
อ๋อเอาก่อนนะ ผีพายกำลังลงเรือครับนี่
ไป ลง
มึงอยู่กลาง
ไอ้หนูผลักลงมาสิลูกผลักลงมาในน้ำสิลูกแล้วเกาะให้เพื่อนไว้ ว่ายน้ำเป็นทุกคนนะ
ไม่ครับ
นี่แค่นี้อย่าตกใจนี่น้ำเหมือน
ไม่พายอ่ะ
พายไม่เป็นครับ
พายไม่เป็นแล้วลงไม่แข่งทำไมอ่ะ
ฉลาดยาว
อะชอบเหรอ สนุกไหมสนุกไหม สนุกนะอ่ะพูดสิลูกสนุกป่ะ
สนุกครับ
อ๋ออยู่เป็นหัวเรือท้ายเรือ
ไม่หัว
หัวเรือ แล้วไปทางไหนเห็นเป๋ไปเลย <laughs> หัวเราะ ไปไหนอะ ไปคนละทาง เฮ้ย เฮ้ยตกน้ำ
ถ้าเองคัดขายไม่เป็นนะ ไปอย่างนี้
โอ้มาแล้วเอาลูกเชียร์เลยลูกเชียร์เลย
ลูกเชียร์แล้ว
ก็ซ้อมมาตั้งแต่เมื่อวันซืนโอ้โหจะไม่ชนะกันครับ ลงไปหนึ่งลำแล้วอีกลำนึงก็มาพายไม่ถึงเลย แล้วก็เข้าเส้นชัยไปแบบ ไม่มีคู่แข่ง โอ้ เขาให้พายเรือเข้าอันนี้จูงเรือเข้าไปแล้ว
ไอ้คนข้างหน้ามันต้องจ้ำแรงมากไม่ได้ลงเต็มใบไม่ได้เรือมัน
เอออาจารย์สอนนะ
กินน้ำต้องบังคับอย่างเดียว
หน่อยสอนหน่อย สอนดิ
รู้เปล่านี่เองต้องคัดท้ายไอ้ข้างหน้าจ้ำแรงมากไม่ได้เพราะเรือมันกินน้ำ
อืม
ต้องคัดท้ายเอา ก็พายเป็นสองคนไม่น่าหมุนเป็นลูกข่างเลย
<laughs>
ข้างหน้าก็หมุนจ้าบอยเปลี่ยนฟังเป็นฟัง ไอ้ตัวเล็กอะมั่ว
เออนั่งดู
เฮ้ยสัมภาษณ์หน่อยดิอ้วน
เออ
สัมภาษณ์หน่อยดิ
เออ
มันพบกันหมดเด็มันยังไม่เจอเด็ตีที่พี่ร่างตารางไว้ให้ไงเป็นก้างปลา
ร้อนนะร้อนนะ
ร้อนครับ
<laughs>
มันไม่ได้ประกบน็อก
อ๋อ เออ
ส่งเพื่อน
ข้าวของก็เลี้ยงดูให้ดีนะครับฝั่งโน้นนะครับการพนันไม่มีวันนี้นะครับวันนี้ไม่มีการพนัน ขอบคุณครับผมมาเชียร์ลูกหลานกันเต็มเลยวันนี้ขอบคุณมากครับ
ไม่มีสักคน
มันจะหมุนไปหมุนมาจะขนาดถอยหลังไปไม่เป็นเลยนะ
เดี๋ยวอีก2คู่นะครับพบกับทีมครูโรงเรียนบางบาลนะครับ
โอ้โหนี่คิว ขณะนี้เรือเทียบเครื่องเลยนะครับล่องน้ำ แดงไปโอ้
มาแล้วครับท่านโอ้โหกลับมาเลยครับ
มาแล้วมาแล้วไปมา
ติดโพงกำลังมองเลยตอนนี้ว่ามันจะมาแบบไหนดีวะโอ้โหตัวแก่มาเอาที่ตัวแก่มาแล้วครับโอ้โหมา
โอ้ย
อีกนิดเดียวครับที่อาจารย์ตีใกล้จะเข้าเส้นชัยแล้วเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเดี๋ยวได้เข้าเส้นชัยที่หนึ่งนะกูให้เงินเลย1,000
หนี หนีหนีหนี หนีเอากระพงเอาไป ไปแล้วพี่พาน
อีก200 เมตรก็จะเข้าเส้นชัยแล้วโอ้โหตอนเรียนไม่ขยันขนาดนี้เลย ไอ้ติดจานตีแล้วเร็วหน่อยดิอีกนิดเดียว และก็เข้าเส้นชัย กินน้ำดีครับสองลำนี้ ใช้มา10 ปีไม่พังสักทีน้ำในกระท่วมทุกปี
เรือฟรีของปัญจศรีนะครับอาจารย์สมชายใช่ไหมให้ฟรีมา
ไม่มีแตกไม่มีพังครับทนดีจังเลย
ขณะนี้กำลังดำเรืออยู่ ขนาดวลินทรยังเคล็ดขัดยอกไปแล้ว
เดี๋ยวมีแก้มือครับติดวลินทร์ ตอนนี้กำลังไป
มีแก้มือนะ
ไว้ในอนาคตอีกรอบ
ไป ฝั่งแดงเป็น เจ้าแม่ประจำค่ายกำลังเที่ยวทุกคนไหน
คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับอนุสรณ์กุลมี
น้ำ